สวัสดีครับ ผมอนุชิต thaicarpenter นะครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปการเพาะไม้แล้วก็เทคนิคในการทากาวมาฝากกันนะครับ จากเศษไม้ท่อนเล็กๆเนี่ยนะครับ เราสามารถมาเพาะติดกันนะครับ หรือว่ามา นำประกอบเข้าด้วยกันเนี่ยนะครับ ด้วยกาวลาเท็กซ์เนี่ยแล้วก็ให้มันเป็นแผ่นใหญ่ขึ้นมาเนี่ยก็ทำได้นะครับ ในวิธีการที่เราเรียงแล้วก็ทำเครื่องหมายเอาไว้นะครับ แล้วเราก็ทากาว จากนั้นเราก็มาอัดติดกันแล้วก็ปล่อยทิ้งไว้นะครับ เห็นไหมครับว่ากาวที่เราใช้จะเป็นกาวลาเท็กซ์ทีนี้เวลาทากาวส่วนใหญ่เราก็จะใช้ ทาเป็นทางยาวเห็นไหมเวลาเราบีบมันก็จะมีนูนกาวที่ล้นออกมากับส่วนหนึ่งอาจจะมีกาวที่ไม่ถึงนะครับ ผมก็เลยมีเทคนิคในการทากาววันนี้สำหรับ ท่านที่เป็น ดี ไอ วาย หรือว่า Do it yourself เนี่ยนะครับ โดยใช้ ตัวน็อตนะครับ อันนี้เป็นน็อตสามหุนนะครับ แล้วก็ ใช้แหวนประคองสองด้านนะครับ แล้วเราก็ใช้กาวร้อนเนี่ยแหละครับ แปะติดไว้นะครับ เป็นงานที่ว่าไม่ต้องการความแข็งแรงมาก เพียงแต่ว่าเป็นตัวประคองเอาไว้นะครับ หยอดติดกาวทั้ง ตัวเมียแล้วก็ตัวน็อตหัวน็อตเห็นไหมครับ เสร็จแล้วเราก็หมุนเข้ามาเห็นไหมครับ ก็จะได้เป็นตัวประคองอ่าอันนั้นเราต้องการประคองกาวแล้วเราก็มีตัวเมียล็อกเข้าไปอีกตัวเพื่อไม่ให้ ในช่วงที่เราหมุนนั้นคลายออกเห็นไหมครับ เราก็จะทำให้กาวที่เราทาไว้เห็นไหมครับ ก็จะรีดแล้วก็เหมือนกระจายกาวออกไปนะครับ แล้วก็ตัวเกลียวนั้นก็คือตัวที่กาวสามารถเล็ดไปได้เล็ดลอดนะครับ ก็ เป็นการรีดกาวให้สม่ำเสมอทั่วหน้านะครับ แล้วก็ไม่มากเกินไป แล้วก็ไม่น้อยเกินไปนะครับ เห็นไหมครับ พอทาอีกด้านหนึ่งถ้ายังไม่พอเราก็หมุนไปอีกด้านหนึ่ง อ่านั่นนะครับ กาวก็จะเป็นร่องเห็นไหมครับ ก็เรียกว่าทำให้กาวนั้นโดนทั่วหน้า ก็เพิ่มความแข็งแรงครับผม พอมาถึงตรงนี้เราก็เริ่มประกอบเข้าด้วยกันนะครับ จากเครื่องหมายหรือว่าสัญลักษณ์ที่เราเขียนเป็นรูปสามเหลี่ยมนะครับ เป็นการวางแผนไว้ตอนแรกว่าเราจะเอาด้านไหนไว้ที่ตรงไหนหรือว่าด้านสวยนั่นเองนะครับ พอหลังจากนั้นเราก็ถ้าจะประกอบให้ดีก็คือมีไม้รองนะครับ แล้วก็อันนี้ผมใช้แคลมนะครับ เป็นแคลมท่อนี่แหละครับ อัดบีบ ถ้าเกิดว่ามีแคมที่เป็นตัวยาวก็ใช้ได้นะครับ แล้วก็ถ้าเราไม่ได้ตีลิ้นหรือว่ามีเดือยช่วยนะครับ เราก็เป็นมีตัวอัดไม้ด้านบนนะครับ อันนี้คือประคองไม้ให้ให้ให้ไม่โก่งตัวนะครับผม เราก็กดไม้ไว้นะครับ อันนี้เราก็ใช้ F clamp ถ้าจะให้แข็งแรงก็ใช้หันสันไม้ขึ้นก็จะดีกว่านะครับผม เห็นไหมครับ ก็จะมีกาวล้นออกมาซึ่งตลอดแนวก็ถือว่าไม่มากเกินไปนะครับ แล้วก็ปล่อยทิ้งไว้ สี่ถึงหก ชั่วโมงอย่างต่ำนะครับ ถ้าเอาเซตแข็งตัวเลยก็ หก ชั่วโมงนะครับ ครับ จากเศษไม้แผ่นเล็กๆก็สามารถทำให้เป็นชิ้นใหญ่ได้ใช่ไหมครับ มาถึงขั้นตอนการปรับหน้าไม้ผมจะใช้กบเหล็กนะครับ เป็นกบมือเราเนี่ยนะครับ ก็ปรับเข้าแล้วเราก็ทำการรับใบกบให้คมก่อน ตรงนี้จะเป็นฝาประกับนะครับ แล้วก็ยึดฝาประกับให้แน่นนะครับ ตรงนี้จะเป็นกบเหล็กนี่เขาจะมีกระเดื่องใช่ไหมหมุนซ้ายขวานั่นคือปรับใบกรณีใบเอียงอ่าส่วนที่เห็นเป็นรูปเกลียวนั้นก็คือหมุนเข้าหมุนออก ก็คือปรับความลึกของใบกบนั่นเองนะครับอ่าพอเราใส่เสร็จแล้วก็ กดกระเดื่องอ่าเห็นไหมครับเขาจะมีกระเดื่องตรงไขควงตรงนี้สามารถปรับตึงแน่นได้นะครับ บางทีถ้าแน่นเกินไปเราจะกดกระเดื่องอ่าอ่าอย่างเงี้ยครับจะกดไม่ลงแล้วก็อาจจะคลายถ้ามันแน่นเกินแล้วก็ถอยหลังมานิดนึงนะครับ เสร็จแล้วเราก็ล็อกเข้าไปนะครับ เสร็จแล้วเราก็ มาปรับใสนะครับที่ อ่าเขาเรียกว่าใสร่วมนะครับ โดยใช้ปากกาหนีบเนี่ยนะครับ ตรงนี้ผมใช้กบเหล็กลองใส่ดูนะครับอ่ากรณีถ้ากินน้อยเราก็ปรับไปเพิ่มเข้าไป ก็ปรับให้เรียบเสมอกันทั้งแผ่นนะครับ ครับงานไม้ข้อดีอีกอีกอย่างหนึ่งก็คือเหมือนเป็นการออกกำลังกายไปในตัวนะครับ เพราะว่าเราได้การเคลื่อนไหวของร่างกายนะครับ ครับก็จบลงแล้วนะครับสำหรับ เทคนิคการ เพาะไม้หรือว่าเอาไม้มาประกอบต่อชนแล้วก็เทคนิคการทากาวนะครับ ซึ่งอาจจะเป็นคลิปสั้นๆสำหรับมือใหม่นะครับผม การใช้น็อตล็อกสำหรับสองตัวที่ทำนอกจากทากาวแล้ว เคสนี้ก็สามารถใช้ได้นะครับ อย่างเช่นเราไม่มีประแจปากตายขนาดเบอร์ตามที่เราจะไขหัวน็อตตามภาพนะครับ เราก็สามารถใช้น็อตสองตัวแล้วก็ล็อก เสร็จแล้วเราก็หมุน เห็นไหมครับ เราก็สามารถแก้ปัญหาเฉพาะหน้าในรูปแบบนี้ได้เช่นกันนะครับ เป็นทิปเล็กๆน้อยๆครับผม ขอบคุณครับที่ติดตามชม